ซีรีส์เกาหลี Heartbeat พระเอกได้ตัดสินใจถามนางเอกว่าเธอคือแฮซอนอดีตคู่รักของเขากลับชาติมาเกิดใช่หรือเปล่า นางเอกถึงกับอึ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ตอบว่าแฮซอนที่ไหนล่ะ ฉันคือฉันอยะแต่พระเอกไม่หยุดแค่นั้นสิคะ จะเข้าไปจูบนางเอก จนนางเอกต้องเอาสเปรย์ฉีดเข้าตาเลย จากนั้นนางเอกก็มานั่งขอโทษพระเอกนะคะ ที่ฉีดสเปรย์ใส่เข้าตา เพราะยังไงเธอเองก็ต้องป้องกันตัวเองก่อนละค่ะ เพราะว่าพระเอกเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเธอนี่นา คราวนี้นางเอกก็สงสัยแล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมพระเอกถึงทำพฤติกรรมแบบนี้ พระเอกก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องแฮซอนให้ฟังค่ะ เธอและเขาได้สัญญากันไว้ว่ายังไงเราสองคนก็ต้องกลับมาเจอกัน และเราทั้งคู่ก็จะมีความรักที่ทำให้หัวใจเต้นอีกครั้งหนึ่งให้ได้ และนี่ล่ะค่ะ มันก็เป็นเหตุผลที่สำคัญที่ทำให้พระเอกอยากเป็นมนุษย์อีกครั้ง และก่อนหน้าที่จะครบกำหนด หนึ่งร้อย ปีแค่วันเดียว นางเอกก็ดันมาเปิดฝาโลงเขา เขาเองก็เลยคิดว่านางเอกเนี่ยล่ะค่ะ น่าจะคือแฮซอน เธอก็เลยบอกว่านี่นายอย่าคิดอะไรเกินไปใหญ่ ฉันชื่อจูอินแฮยะ และที่สำคัญฉันก็ไม่ใช่อดีตคู่รักของนายซะหน่อยอย่าซี้ซั้วน่ะ อีกอย่างเธอก็ไม่ได้ชอบแวมไพร์ และปัญหาทั้งหมดนี้ก็ไปตกอยู่ที่ลูกน้องของพระเอกค่ะ ดงซอฟกับซันแฮก็ต้องนั่งปลอบลูกพี่ของเขาโดยปริยายค่ะ แถมบอกว่าผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวสักกันหน่อยอ่ะ อย่าคิดอะไรมากเลย และที่สำคัญแม่บ้านจูเองก็ไม่ได้มีนิสัยเหมือนแม่หญิงแฮซอนสักกันหน่อย ต่างราวฟ้ากะเหวก็ว่าได้ อันที่จริงแล้วลูกพี่ควรที่จะสนใจว่าลูกพี่จะเป็นมนุษย์เมื่อไหร่ก็เท่านั้นเอง มุ่งประเด็นไปทางนั้นจะดีกว่าเปล่า ในเช้าวันต่อมาที่โรงเรียนตอนนี้ก็มีข่าวลือแพร่สะพัดว่านางเอกกับพระเอกกำลังคบกัน นักเรียนก็เลยมาถามนางเอกค่ะ ว่าตอนนี้กำลังคบกับพระเอกอยู่หรือเปล่า เธอบอกว่าไปเอาข่าวลือผิดๆแบบนี้มาจากไหน ตัดภาพมาที่ฝั่งพระเอกกันบ้างนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็เอาขนมมาให้พระเอก แต่ถ้าว่าเขากินไม่ได้ค่ะ เขาก็เลยเอาขนมหวานอันเนี้ยไปให้กับนางเอก มันก็เลยทำให้เธอคิดว่านี่พระเอกแอบชอบเธอจริงๆหรอ เธอเลยตัดสินใจบอกกับพระเอกไปค่ะ ว่าตอนนี้ที่โรงเรียนกำลังมีข่าวลือการคบกันระหว่างนายกับฉัน เขาก็เลยโวยวายสิคะว่าใครนะมันช่างคิด นางเอกก็เลยโวยวายกลับว่าการที่คบกับเธอมันเสียหายตรงไหนยะ แล้วก็เอาขนมหวานของนายกลับไปด้วย หลังจากนั้นพระเอกก็มาหาซังแฮ มาปรึกษาว่าจะทำยังไงดีจะให้นางเอกตกหลุมรักเขา ซังแฮก็เลยแนะนำค่ะ ว่าเริ่มจากการส่งดอกไม้ไปหานางเอกทุกๆวัน เพื่อทำให้นางเอกคิดว่ากำลังมีคนแอบชอบเธอและสนับสนุนเธออยู่ โดยที่ไม่ต้องบอกว่าใครเป็นคนส่ง หลังจากนั้นพระเอกก็ทำท่าไปแซวนางเอกค่ะว่าได้ดอกไม้ช่อใหญ่เนี่ยผู้ชายที่ไหนให้มาหรอ นางเอกก็เลยบอกว่าไม่รู้ไอ้บ้าไอ้โรคจิตที่ไหนให้มากำลังจะโทรหาตำรวจและแจ้งความจับอยู่ พระเอกก็พยายามที่จะหยุดนางเอกค่ะ บอกว่าอย่าไปทำเขาเลยเขาน่าสงสาร แผนแรกก็จบลงแบบนี้ละค่ะ หลังจากนั้นก็ต่อแผนสองโดยการพาไปดูหนังโรแมนติกแนวคู่รัก หลังจากนั้นพระเอกก็มาชวนนางเอกไปดูหนังค่ะ บอกว่าเขาได้ตั๋วหนังฟรีมาจากร้านต๊อกบ็อกกีที่หน้าโรงเรียน นางเอกก็ปฏิเสธสิคะ เพราะการดูหนังก็คือการเดท และที่สำคัญนายก็อย่าไปสนใจข่าวบ้าๆบอๆที่เขาว่าเราเป็นคู่รักกัน แต่ถ้าว่าตอนนั้นเองค่ะ เสียงกระดิ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้น ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ ป้าข้างบ้านที่ขายเลือดงัวก็เอาเลือดงัวมาฝากพระเอก พอเปิดมาเจอนางเอกเนี่ยป้าก็นึกว่านี่คงเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันอย่างแน่นอน เธอก็ปฏิเสธสิคะว่าไม่ใช่ เธอบอกว่าเราแค่แชร์บ้านกันอยู่ก็เท่านั้นเอง หลังจากนั้นนางเอกก็มานั่งคิดนะคะว่าป้าข้างบ้านเนี่ยต้องเอาข่าวลือว่าเธอกับเขาเป็นแฟนกันไปปล่อยแน่ ซึ่งนั่นมันก็เป็นข่าวลือแบบผิดๆซะด้วย เขาก็เลยบอกว่าข่าวลือมันก็ข่าวลือจริงปะล่ะ หรือว่าเธอกลัวว่าเราจะเป็นแฟนกันจริงๆเลยไม่ไปดูหนังกับเขา เธอก็เลยบอกว่าเธอไม่ได้กลัวอะไรสักกันหน่อย หลังจากนั้นพระเอกก็มาปรึกษาแก๊งแวมไพร์ค่ะ โรสได้เสนอความคิดว่าเธอจะช่วยดีไซน์การแต่งตัวให้กับพระเอกสมัย นางเอกเนี่ยชมพระเอกเลยนะคะว่าแต่งตัวทันสมัยเหมือนกันดีนี่เรา เขาก็เลยบอกว่าชุดเนี้ยได้มาจากร้านต๊อกข้างหน้าโรงเรียน เมื่อถึงโรงหนังพระเอกก็ตั้งใจดูแบบสุดๆไปเลยค่ะ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็หลับแบบสุดๆเช่นเดียวกัน เมื่อจบการดูหนังนางเอกก็เลยขอโทษพระเอก เธอบอกว่าเมื่อคืนนี้เองเธอนอนไม่ค่อยจะหลับสักเท่าไหร่ เขาเลยบอกว่าคิดถึงผมอยู่ใช่ไหม หรือว่าตื่นเต้นอยู่ แต่เธอบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นสักกันหน่อย หลังจากนั้นค่ะ พระเอกก็ไปปรึกษาอาจารย์โกเลยค่ะ อาจารย์โกบอกว่าการใช้เสน่ห์มันไม่ใช่ทางออก แต่ความจริงใจเท่านั้นที่จะเอาชนะใจนางเอกได้ ในเช้าวันต่อมานางเอกก็ได้รับข่าวร้ายทันทีค่ะ ว่าเธอเองไม่ได้เป็นคุณครูพยาบาลที่โรงเรียนอีกแล้ว ก็เนื่องจากข่าวลือที่เธอเป็นแฟนกับพระเอก รวมถึงเรื่องคดีไฟไหม้ และนั่นมันก็คือความผิดของนางเอกที่ทำให้ครูใหญ่ไม่ต่อสัญญา หลังจากที่พระเอกรู้ข่าวเขาก็เข้ามาขอโทษนางเอกค่ะ เธอบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระเอกเลย แล้วพระเอกก็ไม่ได้เป็นต้นเหตุที่สำคัญครูใหญ่ก็ไม่ได้ชอบหน้าเธออยู่แล้ว หลังจากนั้นนางเอกก็ไปนั่งดื่มย้อมใจคนเดียวที่ร้านโดชิก พอโดชิกเห็นเข้าก็รู้เลยค่ะว่าที่นางเอกดื่มเนี่ยต้องมีปัญหาอะไรสักอย่าง เขาเองนั้นก็เลยไม่อยากจะเข้าไปรบกวนนางเอก แต่โดชิกเองก็อดเป็นห่วงนางเอกไม่ได้ค่ะ จึงแอบติดตามนางเอกมาถึงบ้าน ในขณะที่นางเอกกำลังกลับถึงบ้าน ในตอนนั้นนางเอกก็ล้มค่ะ โดชิกเองก็เลยรีบวิ่งไปช่วยแล้วก็บอกว่าเขาผ่านมาแถวนี้พอดี จากนั้นเขาก็ส่งเธอถึงคฤหาสน์ เมื่อถึงคฤหาสน์แล้วนางเอกก็ไม่หยุดแค่นั้นนะคะ ก็มานั่งกงต่อ แต่ในจังหวะนั้นพระเอกก็เข้ามาแล้วเห็นนางเอกกำลังกงไม่หยุด เขาก็เลยมาห้ามนางเอกไม่ให้กงต่อ แต่ถ้าว่านางเอกก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยค่ะ วันนี้นายรู้หรือเปล่าว่าการเป็นมนุษย์มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะเว้ย แล้วหัวใจมันก็ไม่เคยเต้นเลย บางทีก็เต้นแค่สองปีครั้ง และสองเรื่องที่หัวใจฉันเต้นก็คือไม่รู้ว่าจะได้ต่อสัญญาหรือเปล่า หรือว่าจะโดนไล่ออกเมื่อไหร่ เพราะคนอย่างฉันไม่มีเวลาว่างพอหรอกที่จะคิดถึงเรื่องความรัก ในตอนนั้นแม่ไม่สบายป่วยหนักทำให้ภาระหนี้สินเพิ่มพูนพ่อก็หาเงินมารักษาพยาบาลแม่พร้อมกับหนีเจ้าหนี้ไปด้วย หลังจากนั้นพ่อก็หายตัวไปไม่มีวันกลับมา และนายรู้หรือเปล่าว่าคนอย่างฉันไม่มีเวลาที่จะตามใจตัวเองเลย ต้องสู้ชีวิตปากกัดตีนถีบขนาดไหน พระเอกก็เลยเข้าไปลูบหัวนางเอกค่ะ แล้วก็บอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่แกร่งมาก แล้วก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว ในเช้าวันต่อมาค่ะ นางเอกก็มีไข้ส่วนพระเอกก็ดูแลเป็นอย่างดี โดยการงัดเอาคัมภีร์รักษาโบราณของพระเอก ที่ต้องต้มยานู้นยานี้เอาไปให้นางเอกกิน ในขณะที่พระเอกกำลังวุ่นวายในการปรุงยาอยู่นั้น โดชิกก็เอายามาให้พระเอกค่ะ พร้อมกับบอกว่านี่คือยาทันสมัยเอาให้นางเอกกินจะได้หายป่วย เขาก็เลยรีบเอามาอ่านนะคะ ว่ามันมีสูตรในตามตำราของเขาหรือเปล่า เมื่อมีแล้วเขาก็เลยเอายาตัวนี้ไปให้นางเอกกินค่ะ พร้อมบอกกับนางเอกว่านี่ฉันตั้งใจที่จะดูแลเธอ แล้วก็ต้มยาตัวนี้ขึ้นมาเองเลยนะ กินให้หมดเลย ในช่วงเวลาเย็นหลังจากที่นางเอกฟื้นไข้แล้ว เธอก็เดินลงมาข้างล่าง พร้อมกับเห็นขวดยาตั้งอยู่ เธอก็เลยบอกว่าขอบใจนะที่ปรุงยาเอง นี่สงสัยนอนหลับเพราะว่าปรุงยาจนเหนื่อย พระเอกก็เลยเอามือมาวัดไข้เธอค่ะ แล้วก็บอกว่าดีใจจังที่เธอไข้ลด ในเวลาต่อมาโดชิกก็ได้ชวนนางเอกไปกินกาแฟด้วยกันค่ะ เขาก็ได้ถามรุ่นน้องว่าคิดจะย้ายออกบ้างหรือเปล่าและอยากจะไปไหน เธอเลยบอกว่าตอนนี้เธอยังไม่มีความคิดที่จะย้ายออกไปไหน ต้องอาศัยอยู่กับเขาไปก่อน ในเช้าวันต่อมาค่ะ นางเอกก็ได้มาเก็บของจากที่โต๊ะทำงานของเธอเพื่อที่จะขนกลับคฤหาสน์และเมื่อเธอเองนั้นถึงคฤหาสน์แล้ว เธอก็วุ่นวายอยู่กับการยกกล่อง แต่ทว่าในจังหวะนั้น และในขณะนั้นของที่อยู่ในกล่องก็กลิ้งตกจากกล่องไปอยู่ที่ประตูห้องใต้ดิน และนางเอกก็คิดขึ้นมาได้ว่าตั้งแต่เธอมาอยู่ที่นี่ เธอไม่เคยสำรวจห้องใต้ดินแบบจริงจังเลยสักครั้ง